สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาดูสวนบวบกันนะครับ มาดูสวนบวบกัน จะมีอะไรให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลูกอยู่ทุ่งก็สวยเหมือนกัน สวย จะมัดเบอร์ดูต้นบวบนะ โอ้ สวยมากนะครับ นี่ครับ ปลูกที่อยู่ที่ทุ่งครับ ทุ่งสาวดีครับ ทุ่งอะไรก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เราจะพาไปดู พาไปดูผลของมันครับ ใหญ่แค่ไหนครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือผลบวบนะครับ ที่กินได้ครับ ผัดแกงได้ครับ ไม่จะทำไอติมก็ยังได้ครับ จะทำไอติมนะ ผมไม่เคยทำนะครับ แต่มันทำได้หรือไม่ก็โอ้ ไม่รู้อ่ะ โอ้โห จะมีต้นอะไรอีกครับ ต้น โอ้ เล็กจิ๋วแต่ก็เป็นคู่ โอ้โห คู่รักคู่ครอง โอ้โห สุดยอดจริงๆ มะบวบ โอ้โห ใหญ่มากครับ นี่ผมจะขยายใหญ่ โอ้โห ใหญ่ โอ้ ใหญ่ ใหญ่ทันตาเห็นครับ โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ โอ้โห เอาไปผัดแกงยำ เอาไปอบหอม โอ้ สุดยอดมากครับ อบหอมเนาะ นึ่งกินกับแจ่ว โอ้ สุดยอด จะสุดยอดมากนะครับ นะครับ นะ เราก็เดินไปครับ เดินไป โอ้โห นี่ก็เป็นวิวทุ่งนา โอ้โห สวยเหลือเกิน โอ้ สวยมากครับ สวย ว้าว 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 โอ้โห สุดยอดกันนะครับ โอ้โห สวน โอ้โห สุดยอดนะครับ ผมจะหาอะไรที่น่าสนใจนะครับ มีอะไรให้น่าสนใจ โอ้โห จะมีอะไรให้น่าสนใจ โอ้โห จะมีอะไรให้น่าสนใจ ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรให้น่าสนใจนะ โอ้โห โอ้โห บรรยากาศยามเย็น โอ้โห เพอร์เฟกต์มาก บรรยากาศยามเย็น โอ้โห เพอร์เฟกต์มาก โอ้โห สุดยอดมาก วิวข้างทุ่งนา โอ้ สุดยอดจริงๆ โอ้โห โอ้โห อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ โอ้ my god สุดยอด สุดยอด ต้นมะบวบเราสุดยอดมาก โอ้โห โอ้โห ปลูกไม่นานครับ ถ้าปลูกกินเองอะ ประมาณ 3-4-5 เดือนก็เป็นผลนะครับ 3-4-5 เดือนไม่นานครับ ไม่ถึง 1 ปีด้วยซ้ำ ไม่ถึง 1 ปี แค่ครึ่งปีเฉยๆ โอ้ เป็นนานนะบวบ บวบนั้นปลูกได้มันเป็นนาน เป็นนาน มันเป็นนานเลย โอ้โห ปลูกครั้งทีลืมหลังเลย โอ้ ผมปลูกวันไหนวะเนี่ย โอ้ ผมลืมแล้ว โอ้ มันนานขนาดนั้นเลยเหรอพี่ โอ้โห โอ้ มันก็นานแหละเนาะ โอ้โห เนี่ย เหนียวขนาดนั้น เนี่ย ลำต้นเหนียวมากนะครับ เหนียวกว่าต้นแตงครับ โอ้โห นะครับ โอ้โห ลูกนี้ โอ้โห น่ารักมากเลย ลูกนี้ โอ้ ไม่ถึงครึ่งเดือนหรือว่า 1 เดือนนะครับ ถ้าถึง 1 เดือนก็ลูกโตนำมาไปทำพันธุ์ได้ครับ แต่ถ้าไม่ถึง 1 เดือน ท่านนำไปกินก่อนก็ ท่านนำรับประทานก็ไม่ถึง 1 เดือนนะครับ โอ้โห วิว บวบ บวบหอมครับ โอ้โห บวบ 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 บวบหอม บวบ บวบ บวบหอม หอม หอมมากนะครับ ไม่เชื่อก็ลองปลูกดูว่าบวบหอมจะหอมขนาดไหน ไหน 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 โอ้โห บวบหอม บวบ บวบมันหอมมากเลยครับ บวบ บวบมันหอมมาก บวบหอม หอม หอม หอมเหมือนดอกไม้นะครับ โอ้โห ต้นบักบวบก็มีดอกไม้นะครับ นี่ไงดอกของมันนะครับ นี่ไงครับ ดอกสีเหลือง โอ้โห สวยงามมากนะครับ ดอกสีเหลืองเลย สีเหลือง โอ้โห เหมือนไข่วา โอ้โห ดอกสีเหลือง โอ้โห เหมือนไข่แดงว่ะ โอ้โห one two three โอ้ บวบหอม บวบหอมจริงๆ โอ้ บวบหอม บวบหอม บวบ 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 บวบหอม หอม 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 บวบ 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 โอ้โห ผมร้องเพลงอะไร โอ้โห บวบ ไม่ได้ปลูกอะไรมาก ปลูกแค่บวบหอมครับ บวบหอม หอม หอมจนผมปลูกอย่างเยอะนะครับน้องๆ ปลูกอย่างเยอะครับ ปลูกอย่างเยอะ เยอะ เยอะ เยอะจริงๆ เยอะ เยอะจริง เยอะจริง จริง จริงๆ ผมปลูกเยอะจริงๆ ไม่ถึง 1 ไร่ แค่ 1 ไร่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นสายน้ำพุ่งนะครับ โอ้โห สายน้ำพุ่งครับ สตาร์ทเครื่อง เปิดสวิตช์ ก็เสร็จแล้วครับ โอ้โห ไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากนะครับ ปลูกง่ายๆ ปลูกสวยๆ สวยๆ บรรยากาศดีๆ ก็โอเคแล้วครับ โอ้โห โอเค โอ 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 โอเค โอ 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 โอเค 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 ครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ดูวิวครับ โอ้โห ดูวิว โอ้โห สุดยอดมากครับ มืด มันมืดแต่มันก็แจ้งครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้ละ ให้ดูเฉยๆ นะครับ โอ้โห ใครจะสนใจจะปลูกก็ปลูกได้เลย มันปลูกไม่นานครับ 4-5 เดือนก็เป็นผลแล้วครับ 4-5 เดือนเองครับ ไม่นานครับ ไม่นาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแบบดูบรรยากาศทุ่งนาครับ ขอตัวลาไป ลาไปก่อน